เอาบ่ดามันเป็นดารา
สวัสดีครับพบกับช่างแหวงครับผม
เอา
มาซ่อม เตาอบ ด้วยกันครับ ยี่ห้อ Supermobile ครับ โมเดลก็ ซี วี โอ ห้าร้อย สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อาการดังกล่าวคือมันดูดนะครับ ไฟดูดไฟรั่ว เรามาเสียบปลั๊กเช็คกันดูเลย ครับ นี่ครับผมไฟจะรั่วออกครับ สัมผัสไม่ได้นะครับนี่ดูดนะครับ ก่อนจะเช็คซ่อมเนี่ยก็ต้องถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ มารื้อถอดกันเลยครับ น็อตออกนะครับ
ร้อนแล้วเดะคราวเดียว กลิ่นออกแล้ว ร้อนดีอยู่แต่ว่ามันดู
จะมีน็อตยึด สามตัวนะครับตัวนี้
<laughs> คันเลาบ่โทรมาจั่งสิบ่ บ่มาเอามาบาย ของอาม่าโรงสี ซ่อมเบิด
ครับผมหลังจากขันน็อตออกจะมีฐาน
เขามาเช่าเลา เลาได้
ฐานยึดสามตัวนะครับน็อตสามตัวนะครับ
เช่าสองล็อกทางนี้ก็ได้เดือนละสามหมื่น
ครับผมน็อตเข้าสนิมหมดแล้ว
เช่าล็อกใหญ่ได้เดือนละสี่หมื่น
ต้องได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เอาใบพัดออกนะครับ
รายได้เลาได้หลายเขามาเช่าโกดัง
ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์แปดนะครับ
เห็นไปลงสีเห็นบ่
เอาใบพัดออกก่อนเลย
เช่าโกดังเปล่า
ครับผมออกแล้วนะครับใบพัด
เฮ็ดปุ๋ย
ต่อมาก็บูทนะครับ บูทแกนกลางออกด้วย
อาหารปลา เฮ็ดมันไปซั้น
ส่วนตัวนี้ก็ รื้อออกเหมือนกันครับ ด้านบนขึ้นมานะครับ สลักตัวนี้ถอดออกด้วยนะครับ ถอดออก แล้วจะ เอาแผ่นความร้อนออกนะครับ heatsink ออกนะครับฮีตเตอร์ไม่ใช่ heatsink นะครับผม ผมเห็นได้ว่า ควรจะถอดตัวไหนก่อน มันช็อตตัวไหน ตัวนี้ก็ ออกไปเลยนะครับ ส่วนสลักตัวนี้ก็ถอดออกเลยนะครับ ครับผมออกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น บูชพัดลมนะครับตัวใต้ ชั้นหนึ่งนะครับ เราก็สามารถดูได้เลยครับว่ามันดูดจากสาเหตุไหน จะเป็นหม้อแปลงพัดลมหรือ ที่อยู่ที่ฮีตเตอร์ลงกาวนะครับ โอ้ร้อน เช็คแผ่นฮีตเตอร์ก่อนนะครับ ว่ามันช็อตลงกาวไหม ก่อนอื่นเราก็ต้องจับที่ตัวนี้นะครับ จับที่ตัวนี้ สายดำจับที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็วัด ตัวนี้ผมจะ วัด test เครื่องนะครับ test เครื่องวัด ได้นะครับ วัดที่ฮีตเตอร์นะครับ ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปรับ ความร้อนนะครับ ไม่ขึ้นนะครับแปลว่า ฮีตเตอร์นี้ไม่ช็อตลงกาวนะครับ จะเกิดจากสาเหตุของ พัดลมระบายความร้อนนะครับ พัดลมของเตาอบนะครับ มันเสีย หรือว่ามันเป็นอะไรก็ต้องรื้อดูก่อนครับ ว่ามันทำไมถึงช็อตลงกาว เพราะว่าสาเหตุมันดูดนะครับ มารื้อพัดลมกันเลยครับ น็อตออกเลยสี่ตัวนะครับน็อตยึดพัดลมนะครับ สี่ตัว ลมออกมาแล้วนะครับ พัดลม ตัวนี้ก็เอาออกด้วยครับน็อตยึดฐานพัดลม ทั้งหมดหกตัวนะครับ
วันนี้เก่งเก่งค่ะ
ผู้ใด
ตัวนี้จะออกยังไง
เก่งเก่ง
รับเหมา อั่น ขนาดอายุน้อยน้อยรับเหมา
เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ
ที่ทำแบบ
รับเหมาหยัง
ยึด ฐานยึด
รับเหมา อั่น เฮ็ดฝ้าเฮ็ดบ้าน
ล็อกพัดลมสามตัวครับไม่ใช่สองตัว ออกมาแล้วนะครับ
บ่สามสิบหรอ
เห็นพัดลมนะครับ
โอ้ เท่าไหร่ดี
หรือพัดลมออกมาเลย
ก่อนสูว่าสองปีบ่
สองสามปีพู้นน่ะ
ถอดสลักตัวนี้ด้วยนะครับ
<coughs> รับเหมา
ครับผมสลักล็อกพัดลมนะครับ
ฮะ
เห็นไหมนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเช็คพัดลมได้เลย ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับผม วัดพัดลมเลยช็อตลงกาวตรงไหน
แต่กี้ก็เอาน้องมาเฮ็ดนำเดะ
ตัวนี้จะเป็นขั้ว
มันไปตัดผมแล้ว
สายเข้าพัดลมนะครับ
ของไม้
ครับ ครับผมพัดลมช็อตลงกาวนะครับ
เป็นช่างตัดผมนี่
ต้องได้เปลี่ยนพัดลมใหม่นะครับ
อยู่บ้านจันทน์
โอเคนะครับ นี่ครับหลังจากตัดพัดลมมา
แปลกวะนี่
เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ พัดลมช็อตลงกาวแล้ว